สวัสดีครับผมครับอยู่กับช่อง <coughs> บ่าวเอ็กบ้านนาครับผม มาครับผม หยอดน้ำกรดตอนเช้าๆครับผมเนี่ย เมื่อคืนก็ลมแห้งนะครับเนาะแต่ก็ออกครับผมเนี่ย อ๋อสุดยอดโยครับผม พูดนะ จะเก็บแล้วครับผมยาง พรุ่งนี้ก็เก็บแล้วครับ ได้หกมีดพอดีครับผมเนี่ย
ยังย้อยอยู่
ยางก็ยังย้อยอยู่เลยครับผมอากาศเย็น อากาศเย็นดีมากครับผมวันนี้ ยังได้ใส่เสื้อแขนยาวครับผมมาหยอดน้ำกรด เอาครับผม ตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับผม <coughs> ไม่ค่อยออกเนาะ
ต้นน้อยเลย
ต้นน้อย ต้องลองทายาลองดูครับผม ไม่ได้ทายาเลยครับผม ไหน โอ้ยพอได้การอยู่นี่ เอา เบิ่งครับผม จะแข็งหมดแล้วนี่ ดูครับผม แม่บ้านกำลังไล่หยอดมา <coughs> นี่ครับผม ไหน ดูดิต้นนี้ โอ้ยางเป็น บ่อนั่นเนาะยางเปิดไหมครับผมเนาะออกแค่นี้ก็ สุดยอดแล้วครับผมเนี่ย เอาเบิ่งครับผมนะโอ้ย ได้การได้การ พอได้คนอยู่ครับผม เนาะ ครับผม สุดยอดอยู่ครับผมสุดยอดอยู่ โอ้ตัวนี้เกือบเต็ม <coughs> เอาครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับบ่าวเอ็กบ้านนาด้วยครับผม ขอบคุณครับผมที่ติดตามครับ